สาระดีๆกับกองบริหารการคลัง ตอน หลักเกณฑ์การเบิกค่าอาหาร ค่าอาหารว่าง และเครื่องดื่มสำหรับการจัดประชุมราชการ การเบิกค่าใช้จ่ายในการประชุมราชการ ให้ถือปฏิบัติตามหนังสือสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ด่วนที่สุดที่ นล ศูนย์ห้าศูนย์หกทับ วสองสี่ ลงวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองห้าห้าหก ดังนี้ ค่าอาหารว่างและเครื่องดื่ม สถานที่ราชการเบิกได้ไม่เกิน สามสิบห้า บาทต่อมื้อต่อคน สถานที่เอกชนเบิกได้ไม่เกิน ห้าสิบ บาทต่อมื้อต่อคน ค่าอาหาร สถานที่ราชการและสถานที่เอกชน เบิกได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อมื้อต่อคน การเบิกจ่ายเงินค่าอาหารว่างและเครื่องดื่ม และอาหารในการจัดประชุมสำหรับผู้เข้าร่วมประชุมและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งได้เข้าร่วมประชุมอย่างน้อย สามท่านขึ้นไป รวมทั้งค่าใช้จ่ายอื่นที่จำเป็น และที่เกี่ยวข้องในการจัดประชุม ให้เบิกจ่ายได้ในการจัดประชุมต่างๆ เช่น ประชุมหารือ ประชุมคณะกรรมการ คณะอนุกรรมการ คณะทำงาน หรือการประชุมประจำเดือนของหน่วยงาน เป็นต้น ให้พิจารณาเบิกจ่ายโดยคำนึงถึงความจำเป็น เหมาะสม และประหยัด หากมีข้อสงสัยติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่ กลุ่มตรวจสอบกองบริหารการคลัง โทร ศูนย์สอง ห้าเจ็ดเก้า สองหนึ่งหกห้า หรือภายใน สามสี่ศูนย์เก้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจากกองบริหารการคลังนะคะ